เด้อพี่น้องป้าเดือนสิให้เบิ่งไข่นก เขามาไข่อยู่เทิงต้นอันนี้ ติดกับหน้าต่างเนาะค่ะเนาะ เดือนสิให้เบิ่ง นี่ไข่นกสองตัวเด้อพี่น้องสองไข่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไข่นก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แม่เขาบินไปทางไหนน้อนี่เนาะ ไปจอบเบิ่งอยู่ทางไหนเนาะแม่นี่เนาะ เบิ่งไข่นก มีอยู่สองไข่พี่น้อง เขามาอยู่ในต้นอันนี้ แม่เขาบินไปทางไหนบุ แต่กี้ป้าเดือนบ่เห็นดอก ว่าแต่เห็นนี่ล่ะ เบิ่งไข่นก นั่นแม่เขาฮ้องจิตๆอยู่น่ะ เดี๋ยวพี่น้องจั่งค่อยเบิ่งอีกเด้อป้าเดือนนั่นสิลงก่อน ย้านเขาอันนั่นป้าเดือนก็ย้านตกโต๊ะ นี่แม่เขามาอยู่ต้นอันนี้อยู่ข้างหน้าต่างพี่น้องเอ้ยป้าเดือนมาหดน้ำคู่มื้อคู่มื้อบ่เห็น บัดทีนี้พอป้าเดือนเงยขึ้นไปเห็นตั้งแต่หัวพอลออยู่เขาเลยฟ้าวบินหนี นี่รังนกพี่น้อง เขามาอยู่นี่ มีไข่สองหน่วย พู้นแม่เขาไว้ทางพู้น เบิ่งเขามาเฮ็ดรังไว้เนาะ เบิ่งเด้อ ป้าเดือนสิให้อันนั่นกะเที่ยเขามากกลูกเขา อยู่ข้างหน้าต่างเนาะค่ะเนาะรังนก อีกจักมื้อป้าเดือนสิมาจอบเบิ่งคุมื้อว่าเขาสิออกลูกกันเป็นโตแบบใด สิมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งรังนก มันอยู่ต้นอันนี้ต้นอิหยังบุป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกัน เพราะว่าเขาเอนหนีจากหน้าต่างเบิ่งแหน่เขาเอนหนีจากหน้าต่างเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนลงมาแล้ว ไข่นกมีอยู่สองหน่วยพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่เติบอยู่ ป้าเดือนก็เอามาให้พี่น้องเราเบิ่งนำเนาะ อันนี้ต้นอันนี้ ต้นอิหยังบุ เพิ่นซื้อมาปลูกป้าเดือนก็บ่รู้จักพอดีเพิ่นปลูกใส่กระถางนี่ ป้าเดือนสิมาหดน้ำต้นไม้ ป้าเดือนเห็นนกมันตื่นป้าเดือนมันบินหนีออกจากรังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ ต้นอันนี้เป็นต้นอิหยังบุเบิ่งเขาเอนหนีจากหน้าต่างพู้น นั่นรังนก ป้าเดือนก็สิให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งใบอันนี้งามงาม เขาเอิ้นต้นนั่น พลูด่างเนาะค่ะเนาะ พลูด่างก็งามงาม ป้าเดือนเสียดาย เลยบ่ทันได้ดึงออกอยู่ เพิ่นบอกให้ดึงออก เดี๋ยวก็เดือนดึงออก อันนี้ออกซุมหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ซุมหนึ่งดึงออกแล้วนี่ ดึงออกตกลงมาพี้แล้ว เดี๋ยวจั่งค่อยดึงออกใหม่ให้นกเขาบอลูกออกมาก่อนเนาะค่ะเนาะ เขาบ่ทันได้บอลูกออกมา เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ